ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม by เค ที โอ Academy ครับวันนี้เราเอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอาเวอร์ชั่น เอาการเรียนรู้ในลักษณะของการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ Academy นะครับ มาเล่ากล่าวมาพูดคุยในลักษณะการตัดกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามีการเริ่ม point point ในที่นี้ก็คือการเริ่มลักษณะของจอนจอนความหมายของผมก็คือผมจะใช้หวีส่วนบางกดให้แนบนะครับ ปลายกระดกนะครับ แล้วก็ใช้ตัว clipper นะครับ ค่อยๆตัดหรือค่อยๆไล่ หรือค่อยๆวางกรอบวางลายวางแนว วางลักษณะของทรง ตาม body ตามโครงสร้างครับ ตามสีละตามลายตามแนวครับ อย่าลืมนะครับ การตัดลักษณะนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการพอใจกันนะครับ อาจจะตัดหนาตัดบางก็ขึ้นอยู่กับนะครับ ลูกค้าหรือในแบบนะครับ เป็นการตัดนะครับหวีนะครับ มีอยู่สองด้านนะฮะถ้าเราต้องการเอาส่วนไหนที่หนาเราก็ใช้ส่วนหนานะครับ ถ้าเราต้องการใช้ส่วนบางเราก็ใช้ส่วนบางครับ หลังจากที่เราได้ point ได้ลายได้แนวในโซนของซีกจรเสร็จแล้ว เรามาสร้างของความทุยทุยในที่นี้ก็คือกึ่งกลางของด้านหลังนะครับ โดยการกำหนดนะครับใบหูสองข้างนะครับ โดยการใช้วางตัว U นะครับ หรือ U ตกตรงทางนะครับ หรือเป็นตัว arrow หรือเป็นตัว V หงายนะครับ อันนี้เป็นเป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานในลักษณะของเวอร์ชันของ เค ที โอ เรานะครับ ที่เราเอามา mix เอามารวมกันมา apply มาดัดแปลง เอาการทำงานในรูปแบบต่างๆ ให้กับเพื่อนนะครับ ให้กับน้องนะครับ ให้กับเยาวชนหลาย ๆ ท่านที่รักสายวิชาชีพ อาจจะเป็นผมหญิงผมชายก็ดีนะครับ เราสามารถที่จะไปร่วมๆกันได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาตัดกรอบกรอบในที่นี้ก็คือการวางกรอบทิ้งชาย วางลายวางแนววางลักษณะของทรงอย่าลืมนะครับโครงสร้าง body นะครับ แต่ละท่านมีความแตกต่างกัน การตัดนะครับเราควรจะต้องใช้ความละเอียดละอ่อน หรือใช้ความนุ่มนวลนะครับ จากการตัดเช่นเดียวกันนะครับ จากขอบเนี่ยถ้ามันมีความหนาเนี่ยผมกลับหวีเลยนะครับ หรือใช้ clipper กับด้านข้างเลยนะครับ เพื่อการตัดลักษณะของการแต่งขอบแต่งจุดนะครับ แต่หลายๆอย่างนะครับ ให้มันมีความ smooth นะครับนะตรงไหนหนา เราก็ไล่ให้บางตรงไหนบางก็ไล่ให้หนา <laughs> อันนี้ก็คือเป็นหลักของการทำงานนะครับ แต่ใจดีที่ที่สุดก็คือการทำงานที่สุขุมแล้วก็รอบคอบนะครับ จากการที่วางหวีนะครับ จากการเก็บขอบลักษณะของตัวเชื่อมนะครับ ด้านหน้าคือด้านหลังหูแล้วก็ด้านท้ายทอยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามากันขอบกันขอบในที่นี้ก็คือเป็นตัว clipper ดันและใช้หวีรองกดให้แนบเพื่อลักษณะให้ตีนผม หรือลายของแนวผมนะครับ อันนี้ศีรษะนะครับ โครงสร้างเขาเป็นเป็นรอยหยิกหรือเป็นรอยบุ๋มนะครับ ตัดค่อนข้างที่จะยากนะครับ ต้องใช้เทคนิคนะครับว่า บางทีเนี่ยถ้าเราเบิ้ลเข้าไปเลยนะครับ มันจะขาวเวอร์ไปเลยนะครับ ขนาดเราใช้ number หรือหวีรองยังตัดไม่ได้เลยนะครับนะ เพราะมันมีขาวๆดำๆตัดยากตัดยากนะครับ ต้องยอมรับความจริงนะ บางทีบางครั้งเนี่ยเราเจอสีละแต่ละท่านนะครับ หรือนะครับหรือลูกค้าหรือในแบบแต่ละท่านเนี่ยความทำงานเนี่ยมีความแตกต่างกันบางที body รูปร่างทรงเขาหรือโครงสร้างเขาเนี่ยสวย แค่เราเอาหวีรองหรือ number ตัดไถปื๊ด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 สวยงามนะครับ แต่บางคนอย่างที่บอกว่าหัวเขามีหยิกหยิกในที่นี้ก็คือเหมือนหยิกและหยักโศกนะครับเป็นลอนออกมานะครับ เวลาเราตัดเนี่ยเราต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะครับนะอยากการวางหวีกดหวีนะครับนะค่อยๆนะครับบางทีมันต้องยอมรับว่าการทำงานในในรูปแบบของของแต่ละท่านเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าเจอเคสแต่ละเคสเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน เพื่อนๆน้องๆนะครับ หลายๆคนก็ลองศึกษาดูนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นครูนะครับเขาจะสอนเราเองนะครับ <coughs> ศีรษะโครงสร้างลายแนวลักษณะกรอบของทรง หรือ body ของลักษณะของทรงเนี่ยเป็นครูนะครับ อันนี้เป็นครูจริง ๆ เลยนะครับนะเป็นการสอนเราว่าเจอเคสนี้เจอหลักการตอนนี้เขามาวันแรกเนี่ยมาตัดกับเราเนี่ยนะครับนะเราจะมีความรู้สึกเหมือนกับไม่ยังไม่ชินกับเขาว่าในลักษณะของสภาพของเส้นผมที่ที่บอกว่ามันมีความต่างกัน พอมาตัดเราสักสามหนหรือสี่หนเนี่ยเราเริ่มเคยชินแล้วนะครับ ว่าตรงไหนเขามีโหนกนะครับ ตรงไหนครับเป็นรอยหยิกรอยหัก หรือเป็นรอยรถย่นนะครับ อันนี้เป็นเป็นส่วนหลักเลยนะครับ บางทีก็เจอแผลที่ก็เป็นดวงนะครับนะเราก็ต้องพยายามไล่ของขอบของด้านข้างเพื่อมันเกินเกินกับรอยแผลที่เขาเป็นดวง หรือที่เขาเป็นฝีมาแล้วแตกมาแต่ว่าผมมันไม่ขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดหลักมากเลยนะครับ การทำงานครับเช่นเดียวกันนะครับ พอหลังจากที่เราได้กรอบของลายของโซนของซีกตีนผมแล้ว หรือรากผมเสร็จแล้วเราก็มาไล่โซนของนะครับด้านบนนะครับ หรือรูปมงกุฎรูป heart รูปหัวใจ รูป crown area นะครับที่เรากำหนดไว้ส่วนของด้านบนนะครับ อันนี้เป็นเป็นจุดหลักเลยครับ <coughs> เป็นการทำงานเป็นการที่เรามา up ปลายที่เรามาดัดแปลงนะครับนะรูปนะครับนะล็อกในแบบนะครับ เริ่มเอียงแล้วนะครับ อันนี้เริ่มเริ่มจะเพลินในการตัดแล้วนะครับ <laughs> เริ่มจะหลับนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราตัดผมเนี่ยแล้วเขาหลับเนี่ยเอียงไปเอียงมาบางทีช่างก็ต้องเอียงด้วยนะครับนะ ถ้าเราพลาดไปนิดนึงนะครับวู้หายไปพระลูวู้หายไปนะครับ เป็นด่างขาวมาเนี่ยมันไล่ต้องไล่กันใหม่ใหม่ทั้งหมดทั้งหัวเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ บางทีเราต้องใช้มือผลักหัวเพราะว่าเคยตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวลุ่มไหลลุ่มหลงนะครับ เราก็ตื่นนะให้เขาตื่นเพราะว่าก็เราจะได้เขาจะรู้สึกเตือนนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะค่อยเอียงเอียงจากคอตรงๆนะครับ <coughs> เอียงมาเรื่อยๆนะครับ เอียงมาเรื่อยๆจาก เก้าสิบ แปดสิบ หกสิบ พอ ห้าสิบนี่ก็เป็นเป็นเป็นแม่กองเลยนะครับ เป็นประตู <laughs> เป็นประตูหน้าแม่กองนะครับ หน้างอคอหัก <laughs> ครับก็เป็นมาเล่าสู่กันนะครับ ว่าเอาการทำงานเอาเวอร์ชั่นของการตัดผมชาย แล้วเอาการเรียนรู้แบบเรียบง่ายในสไตล์ เค ที โอ นะครับ <coughs> ที่เราได้เกิดนะครับ จากจุดแรกเรามีการวางกรอบลักษณะของจร จุดที่สองก็คือด้านท้ายทอยจุดที่สามก็ตัวเชื่อมลักษณะของความทุย จุดที่สี่นะครับก็คือด้านซี่ของด้านจรด้านซ้ายมือนะครับนะ อย่างที่บอกหวีตลอดเวลาว่าหวีเนี่ยมีสองด้าน ถ้าลูกค้าต้องการบางเนี่ยเราใช้หวีซีกบางนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับกดให้แนบนะครับเราก็ใช้ปลายกระดกนะครับคำว่ากดให้แนบก็คือตีนผมเนี่ยหรือรากผมเนี่ยมันจะแนบนะครับ ส่วนปลายกระดกก็คือให้ช้อนขึ้นมา ไม่งั้นเหลี่ยมองศาฉากลายแนวมุมของศอกกงเนี่ยจะออกมาไม่ smooth ไม่สวยงามนะครับ ก็เป็นการทำงานนะครับนะเป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็นการบอกกล่าวในสไตล์เราที่เราเอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานเอาเวอร์ชันนะครับ เอาหลาย ๆ อย่างที่การทำลักษณะของการเรียนรู้ให้กับเพื่อน แล้วก็ให้หลาย ๆ คนได้ลองศึกษาดูนะครับ ว่าการตัดผมหรือการทำงานในแนวของ เค ที โอ เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิด แต่ปัญหาอย่างที่บอกว่าอุปสรรคที่เราเจอเนี่ยอย่างโครงสร้างศีระศีรษะแล้วก็ผิวหนังเขาเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่เราทำงานค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าส่วนหนึ่งก็คือความที่เขาเพลิดเพลินในการที่เราตัดนะครับ อาจจะเราใจเย็นไปนิดนะตัดไปเราไม่ไม่ไม่ได้คึกคืนนะครับนะเขาก็เลยค่อยๆก็เรียกอะไร sleep นะครับค่อยๆ slow motion ค่อยๆช้าๆไปเรื่อยๆเอียงซ้ายเอียงขวาก็ค่อยหลับไปเรื่อยๆ ลูกค้าหลับนะพอตื่นมาตกใจเลยหัวแหว่ง อ่ะครับไม่แหว่งแล้วครับมาทำมาดูการทำงานนะครับพอหลังจากที่เราได้ขอบของด้านตอนแล้วนะครับนะเราก็มาเก็บในโซนของซี่ของรอยเชื่อมต่อนะครับนะอย่างที่บอกมันเป็นการตัดในกึ่งของรองทรงสูงนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญอย่างที่บอกว่าผิวเขาแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่มันเป็นย่นหรือเป็นแผลเนี่ยการที่เราจะใช้หวีรองรับ หรือการที่เราจะใช้การตัดเนี่ยเราก็ควรระมัดระวังนะครับนะอย่าลืมนะครับบางทีบางครั้งมันโนนมันหนูดขึ้นมานะครับบางทีเราก็ต้องใช้หลบหลีกหลบเลี่ยงนะครับ โดยการใช้หวีก็ค่อยตีโค้งเอานะครับนะครับเสร็จแล้วเรามาทำเชื่อมเชื่อมต่อในที่นี้ก็คือโซนของซีกบน แล้วก็ลายแนวของด้านหลังนะครับนะพอออกมาแล้วนะครับนะขนาดมีเขาเรียกว่าอุปสรรคนะครับนะความ smooth ยังออกมาได้สวยงามเลยนะครับ อันนี้อันอันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับ ว่าการตัดผมในในแนวของเราเนี่ย เราเน้นเรียบง่ายนะครับนะก็อย่างที่บอกไปแล้วกันนะ การตัดก็เป็นเป็นแบบเบิร์ดนะครับ เป็นแบบสบายๆนะครับก็ตัดแบบไปเรื่อยๆ ง่าย ๆ แล้วข้อสำคัญอย่างที่บอกว่าเราเริ่มตั้งแต่การเริ่มจากจร แล้วก็มาเก็บด้านท้ายทอยหรือตีนผมนะครับ แล้วก็มาเชื่อมต่อในลักษณะของความทุยนะครับ crown area ลายรูปแบบของการทำงานหรือการตัดต่อของทรงออกมาเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ครับวันนี้นะครับผมออสสมจิตศิลปักดี หรือ เค ที โอ Academy มาเล่ากล่าวในการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นตอนแรกหรือเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันตอนที่สองอีกทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับผมมาเก็บกรอบเก็บลาย เก็บแนว เก็บลักษณะทรง หรือเก็บลักษณะของ body หรือการทำงานในรูปแบบของโครงสร้างนะครับ โดยการใช้หวีก็ค่อยช้อนเก็บหรือตัวสร้างตัวเชื่อมนะครับ ให้มันมีความสมดุลหรือให้มันมีความ smooth หรือให้มีความสวยงาม ตามลักษณะของรูปกรอบ หรือตามลักษณะของรูปทรง หรือการไล่ลักษณะกรอบของทรง ให้มันมีความ smooth สวยงามเห็นไหมครับนะ ผมชายออกมาได้มีความกลมกลืนสวยมากเลยนะครับ สวยๆครับนะฮะเป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานเป็นเวอร์ชั่นเป็นลักษณะของการเรียนรู้ แล้วอย่างที่ผมเกริ่นนะครับว่าเรายังมีทางช่อง TikTok นะครับเพียงท่าน add ไปช่อง TikTok ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ เพียงท่าน add ไปทาง YouTube นะครับท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ เพียงท่าน Facebook Live Everyday นะครับท่านก็สามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้ครับ วันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดี หรือเจ้าของสถาบัน เค ที โอ Academy ที่เราเทคนิคเอาการทำงานในผมชายมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด เก้า หก ครับ สี่ แปด ห้า แปด ครับ เราพบกันเจอกันนะครับนะครับในตอนที่สองนะครับ วันนี้ผมจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันเจออีกกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ก็มาเข้าโหมดที่สองนะครับ ก็เป็นรายการครับ อาจารย์ออสสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับ ก็เช่นเดิมนะครับนะ เราพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผม เค ที โอ by Academy หลังจากที่เรามีการตัดมีการซอย มีการไล่ลักษณะของทรงในรูปแบบของการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ ตัดไปลักษณะของตอนที่หนึ่งแล้วนะครับวันนี้เรามาเข้าโหมดของตอนที่สองนะครับ การตัดตอนที่สองในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเก็บลักษณะของทรง ในลักษณะของการที่เราใช้ clipper หรือไล่ขอบได้ลงทรงเป็นแนวแล้วนะครับ เราก็มาใช้กรรไกรเก็บเอานะครับคำว่ากรรไกรเก็บเอาในความหมายของผมก็คือการหวีเก็บขอบนะครับ อาจจะเป็นโซนซีกหน้าขอบซีกรอยต่อหรือนะครับขอบลายแนวซีกซ้ายซีกขวานะครับ ก็เป็นลักษณะของการเก็บหรือจบแต่งของทรงนะครับ ครับเรามาคุยกันเลยนะครับในเคสในกรณีของการตัดผมชายในกึ่งของรองทรงสูง เราตัดอย่างไรนะครับนะอันดับแรกนะครับ ผมมีการใช้หวีนะครับลองนะครับนะเอาใช้หวีของโซนส่วนบางลองเพื่อต้องการเก็บขอบเก็บลายเก็บแนว เก็บโซนของด้านจรนะครับ เพื่อให้มันมีความ smooth มีความคมกลืนมีลักษณะของลายแนวในลักษณะขอบของกึ่งนะครับ โดยการไล่ลักษณะของ step หรือไล่ลักษณะของทรงออกมา ให้อยู่ระดับของกึ่งกลางคิ้วนะครับ หรือนะครับหรืออยู่ในตำแหน่งของรองทรงสูงนะครับความหมายก็คือรองทรงเนี่ยจะมีอยู่สาม step นะครับนะรองทรงต่ำนะครับก็คือหนึ่งเซนรองทรงสูง ก็คือสามเซนเลยนะครับอตรงที่รองทรงกลางก็คือสองเซนนะครับ เราจะไล่หนึ่ง สอง สามนะครับ แต่ณวันนี้นะครับนะลูกค้านะครับหรือน้องในแบบเนี่ยเขาต้องการตัดกึ่งของสั้นนะครับ ผมก็เลยไล่เป็นรองทรงสูง การไล่ลงทรงสูงในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเก็บ หรือการไล่โซนของช่วงหน้าเนี่ยยกองศายกฉาก ยกลายหรือการใช้หวียกระดับให้อยู่ระดับของกึ่งกลางคิ้ว การที่เราได้กึ่งกลางคิ้วเพราะเราต้องการเอาตรงนี้มาเป็น guideline มาเป็นเกณฑ์นะครับ เป็นแนวลักษณะของการสร้างกรอบสร้างลายสร้างแนว สร้าง pattern ในรูปแบบของการทำงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมมาเชื่อมต่อในลักษณะของด้านหลัง ด้านหลังในที่นี้ก็คือเราหาความทุย ความทุยก็คือ สี่สิบห้า องศาหรือกึ่งกลางของศีรษะหรือลักษณะครึ่งของด้านหลังนะครับ จากใช้ใบ หูสองข้างนะครับเป็นหลักนะครับ หรือหรือเราใช้ลักษณะของการที่เราไล่ ลักษณะของกึ่งตัว U ยู V นะครับนะโดยการใช้ใบหูสองข้างโค้งลงมานะครับ โดยการไล่กรอบลายแนวลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมา มีความ smooth มีความกลมกลืนลักษณะของไล่ลายได้แนวได้ลักษณะของทรงออกมา ให้มีความกลมกลืนกัน จากการที่เราได้กรอบนะครับได้ฐานได้ลายได้แนว ตลอดจนถึงพื้นฐานในลักษณะของการไล่ทรงเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเชื่อมต่อในลักษณะของการไล่ของโซนบน การเชื่อมต่อในที่นี้ก็คือจากการที่เราตัดหรือการยกไล่ไปเนี่ยของโซนของช่วงล่างเนี่ยมันจะมีเฟดหรือลักษณะของขาว เราถึงต้องมาไล่ต่อของช่วงบนเพื่อให้เชื่อมต่อในลักษณะของโซนของซีกบนที่มันมีความยาวกว่านะครับนะเสร็จแล้วนะครับพอเราเก็บขอบเก็บลายเก็บแนวให้ทั่ว body ทั่วศีรษะนะครับนะครับ เราก็มาใช้ลักษณะของกึ่งกันใช้กรรไกรนะครับกรรไกรในที่นี้นะครับความหมายของผมต้องยอมรับความจริงนะครับ บางทีลายแนวของเขาเนี่ยเราใช้ เราใช้ปัตเตอร์เลียนหรือใช้ clipper เนี่ยตัดอาจจะไม่ smooth เพียงพอนะครับ เราควรจะต้องเป็นลักษณะกึ่งของไกรเพื่อเก็บลายแนวกรอบของทรงเพื่อมันมีความกลมกลืน และให้มีความสวยงามครับ อย่างที่ทรงที่เรากำหนดหรือจากทรงที่เราตัดหรือจากทรงที่เราไล่ไว้นะครับ ทรงและรูปแบบจะออกมาได้สวยงามมากครับว้าวแค่แค่พริบตาเดียวนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นเลยนะครับ ว่าทรงและรูปแบบจากการที่เราดีไซน์ทรงและรูปแบบจากการที่เราทำงานทรงและรูปแบบจากการที่เราเรียนรู้ทรงออกมาได้สวยครับครับ ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการ blow blow ในที่นี้ก็คือการเป่าเซตหรือการไดเราจะ blow ยังไงนะครับแล้วเราจะเป่าเซตแล้วเราจะไดยังไงนะครับ เพื่อให้ทรงนะครับออกมาได้สวยงามครับ อันนี้นะครับเป็นการดีไซน์หรือเป็นการไดลักษณะของกึ่งนะครับนะ จะเห็นได้ง่าย ๆนะครับโซนของซีกหน้านะครับ ผมจะเป่าแล้วโยกโซนของซีกหน้าเพื่อให้มีลักษณะของการเป็น straight เป็นลักษณะของตั้งทรงขึ้นมานะครับนะลอนลายแนวลักษณะกรอบของทรงจะออกมาได้กึ่งวัยรุ่นมากเลยนะครับนะเป็นเป็นหลักการนะครับเป็นการทำงานในเวอร์ชั่นของผมชายที่นะครับที่เรา apply ที่เราดัดแปลงที่เราเอาการทำงานในเสริมสร้าง และเอาพลังส่วนหนึ่งนะครับที่เรามา mix รวมๆกันเพื่อให้ทรงออกมาได้มีเสน่ห์นะครับ จากผมที่สั้นนะครับ เราก็สามารถจะดีไซน์ เราก็สามารถจะ blow dry หรือเราสามารถจะจัดเซตของทรงนี้ออกมาให้มันมีความสวยงามได้ครับว้าวเห็นไหมครับนะอย่างบอกแล้วนะครับตลอดเวลาว่านะครับการตัดผมนะครับในสไตล์ของ เค ที โอ เนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเรานะครับเพียงเราไขว่คว้าเราหาหลัก เราหาวิชาเราเอาการทำงานในรูปแบบของการ เค ที โอ เรานะครับ ตรงนี้เราก็สามารถจะศึกษาและเรียนรู้ได้นะครับ อย่างที่บอกว่าการวางกรอบวางลายวางแนว วางทุกอนุมูลของเสริมสวย หรือการตัดทรงออกมาเนี่ยนะครับ ดูเลยนะครับนะตรงไหนที่เราคิดว่ามันสูงมันต่ำนะครับ ตรงไหนที่ดูนะครับว่าหนาบาง หรือตรงไหนนะครับที่เราจะต้องเก็บลักษณะอย่างไรนะครับเช่นเดียวกับการ blow นะครับ การ blow การไดการเป่าเซตหรือการจัดทรงเนี่ยไม่ยากนะครับนะเพียงเราใช้กำลังลมนะครับ หรือใช้ความร้อนที่อยู่จุดอ่อนนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเราใช้แค่หนึ่งพอนะครับ ให้มีความร้อนอยู่ในแค่พอประมาณนะครับ ไม่ต้องไปถึงขนาดร้อนเป่าหรือแรงอะไรมากนะครับ ให้มันอยู่ในในกึ่งของที่ว่ามีความอุ่นๆธรรมดานะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาใช้แปรงหรือใช้หวีนะครับ ค่อยๆไล่หรือค่อยๆเป่าลนนะครับ ออกมานะครับ ให้มันมีตั้งออกมาเป็นเหลี่ยมเป็นมุม เป็นฉากเป็นองศานะครับ เป็นลายเป็นแนวเป็นกรอบของทรงออกมาว้าว สวยครับนะเป็นเทคนิคนะครับ เป็นการเรียนรู้เป็นการที่เราเอามาแชร์ เป็นการที่เราเอาบอกกล่าวนะครับ เป็นการที่เราเอาการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ เรานะครับ ครับหลายคนที่บอกว่านะครับน้องใหม่นะครับ น้องเก่าหรืออาจจะเป็นช่างตัดผมหญิงก็ดีนะครับ ท่านสามารถที่จะดูแล้วก็มา apply มาดัดแปลงนะครับ มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิตท่าน มาสร้างรายได้ให้กับของของตัวเราเองนะครับ ว่าจากการที่เราตัดผมหญิงแล้วนะครับณตอนนี้นะครับเรามีการตัดผมชายเสริมออกมานะครับ เราก็อาจจะมีรายได้เสริมตรงนี้ออกมาครับ เป็นการเรียนรู้นะครับ เป็นการเสริมสร้างแล้วก็เป็นการที่สร้างมูลค่าอย่างที่บอกรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว ครับเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นนะครับทรงผมที่เราเป่าไว้ว้าว ออกมาเป็นฉากเลยนะครับ เป็นฉากเป็นมุมเป็นลายเป็นแนวนะครับนะ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวเราเรียกว่าเซตทรงนะครับนะ เป็นการเซตทรง โดยการใส่ตัวแว็กเข้ามาเซตทรงนิดนึงนะครับ เราก็ใช้หวีขึ้นมานะครับนะครับแล้วก็แตะช้อนขึ้นมานิดนึงว้าวนะครับ จะเป็นร่องออกมาได้สวยนะครับ ตรงนี้ถ้าจะมีเสน่ห์มากๆก็คือการใส่ color ในขอบของซีกหน้านะครับ ให้มันสว่างนิดนึง หรือจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ สีมันจะเป็นร่องออกมานะครับ เหมือนกับเราใส่ช้อนส้อม สั้นบางยาวอะไรขนาดหนางั้นนะทรงก็จะออกมาสวยนะครับ เห็นไหมครับเหลี่ยมมุมฉากองศาลายแนวออกมาได้มีความ smooth กลมกลืนครับสวยสวยงามครับนะ ก็เป็นอีกเทคนิคนะครับ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง เป็นอีกการเรียนรู้หนึ่ง และเป็นอีกการทำงานในรูปแบบหนึ่งนะครับของ เค ที โอ Academy เรานะครับ อย่างที่บอกว่าผมสั้น เราก็สามารถจะดีไซน์จัด รูปลักษณ์ของทรงได้นะครับ เป็นการทำงาน เป็นการพลาด เป็นการเอาความรู้แล้วเป็นการเอาเทคนิค เป็นการที่เราเอาความเสริมสร้าง หรือเป็นการที่เราเอาแนวของพัฒนาออกมา มาแบ่งกล่าว มาบอกกล่าว มาให้ความรู้ มาเอาเทคนิค มาเอาลักษณะของการทำงาน มาเอาลักษณะของการเรียนรู้ เสร็จแล้วนะครับ เรามาเก็บกรอบ เก็บกรอบในที่นี้ก็คือกรอบของทรง ในทรงที่เราอาจจะมีบางสัดส่วนนะครับ อาจจะไม่กลมกลืนเพียงพอนะครับ เราก็มาเก็บให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืน แล้วก็ให้มีความนะครับเพียงพอนะครับ ครับอย่าลืมนะครับ ผมออสสมจิตนะครับ เค ที โอ Academy เป็นสถาบันแห่งแรกที่เรามีการ apply มีการดัดแปลงนะครับ นะครับ คิดถึงเรานะครับโทรหาเรานะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด นะครับ เรามีความรู้มาฝาก เรามีความรู้มาให้ เรามีความรู้มาแบ่งปัน และเอาความรู้ในการทำงานในรูปแบบของเราแชร์เพื่อกันและกันนะครับนะ อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นตอนที่สอง เราสามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้ทาง YouTube นะครับ ก็ทาง Facebook Live แล้วก็ทาง TikTok นะครับ วันนี้ผมแล้วก็ในนามของทีมงานก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า หก ครับ สี่ แปด ห้า แปด ครับ เราพบกันอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ